ถ้าเคืองคันตา นั่นหมายความว่าเรามีตาอักเสบใช่ไหมครับ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ตาเราอักเสบนั่นเองครับนะมีหลายวิธีครับ วิธีที่ 1 แน่นอนตาอักเสบเพราะอะไร เพราะเราใช้สายตาเยอะเกินไปก็ต้องพักผ่อนครับ แต่วิธีการพักที่ถูกต้องก็คือพักบ่อยๆ ไม่ต้องนานครับ บางทีเราต้องทำงานทั้งวัน แต่ถ้าเราได้พักเป็นระยะระยะ เช่นสัก 20-30 นาที พักสักนาที 2 นาที ให้ดวงตาเราพักผ่อน ตาเราก็ไม่อักเสบแล้วครับ วิธีที่2นะครับก็คือการใส่แว่นป้องกันดวงตานะครับ อาจจะใส่แว่นกันลมกันแดด กันแสง UV ก็เป็นการลดปริมาณแสงรังสีที่อันตรายเข้าสู่ดวงตา ก็เป็นการทำให้ตาอักเสบลดลง เราก็ไม่ต้องขยี้ตาแล้วครับ วิธีที่ 3 การประคบเย็น การประคบเย็นจะช่วยทำให้เยื่อบุตาเราลดบวม ลดการอักเสบลงได้ครับ แต่เวลาประคบเย็นเนี่ยนะครับ มีเทคนิคอยู่นิดนึง อย่าไปใช้เจลใหญ่ๆนะครับ มันหนักมันไปกดตาไอ้นี่ไม่ดี ไปใช้เจลแว่นเล็กๆนะครับ หรือผ้าขนหนูชุบน้ำเย็นๆก็ได้ครับ ประคบเบาๆ แค่นาที 2 นาทีก็พอเพียงนะครับ ประคบนานเกินไปหรือเย็นเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ปวดหัว ตาแห้งเกินไปอันนั้นจะไม่ดี ให้เย็นเขาเรียกว่าเย็นชื่นใจ สักนาที 2 นาทีนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ อย่างน้อยตอนช่วงสักพักเที่ยง ประคบเย็นสักหน่อยหนึ่งช่วยได้เยอะเลยครับ วิธีต่อไปนะครับคือการหยอดน้ำตาเทียมครับ น้ำตาเทียมทางการแพทย์มีหลายยี่ห้อนะครับ น้ำตาเทียมที่ดีจะต้องไม่มีสารกันเสีย การหยอดน้ำตาเทียมจะช่วยทำให้ถนอมผิวเยื่อบุตาเรา และน้ำตาเทียมบางยี่ห้อบางชนิดสามารถลดการอักเสบได้ด้วยครับ แต่ถ้าตาเราอักเสบมากทำตามวิธีข้างต้นแล้วยังไม่ดีขึ้น อาจจะต้องมาพบคุณหมอเพื่อตรวจและรับยารักษาการอักเสบของดวงตาครับ ถ้าปฏิบัติได้ตามที่ผมกล่าวไปแล้วทุกข้อนี้รับรองครับ ตาเราก็จะอักเสบน้อยลง และเราก็ไม่ต้องขยี้ตาแล้วใช่ไหมครับ